สวัสดีครับสำหรับผู้ที่กำลังจะเป็น MC ในวาระที่จะเข้ามาถึงอันใกล้นี้ เราคิดบ้างไหมครับว่าอะไรที่เป็นเครื่องมือในการทำหน้าที่ของเรา แน่นอนนะครับ เสียงคำพูด จังหวะจะโคนในการสื่อสาร บางคนพูดดังเกินไปก็ดูไม่ดี บางคนพูดเบาเกินไปก็ดูไม่น่าฟังไม่น่าติดตาม บางคนพูดเร็วเกินไปก็ดูว่าจะเป็นการเร่งรีบอย่างไร บางคนพูดช้าเกินไป ก็ไม่เกิดประสิทธิภาพในการสื่อสารที่ดี สิ่งแรกของ MC อะครับคือการพูดการสื่อสารนั่นเอง เราเคยนึกไหมครับว่าสิ่งที่เราพูดเราสื่อสารเนี่ยยังไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ ยังไม่ทำให้เกิดความสนใจมากเพียงพอ มันจึงเป็นการแค่มาพูดเพื่อได้รับช่วงจากท่านใดท่านหนึ่งคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ยังไม่เกิดวาระสำคัญในวาระของการประชุม ยังไม่สามารถที่จะทำให้ใครสนใจ หรือว่าหยุดที่จะฟังการสื่อสารของเราได้ วิธีการง่ายๆเลยครับ เบื้องต้น เมื่อท่านรู้จังหวะจะโคนเร็วช้าดังและเบาแล้ว ท่านจะต้องมารู้ด้วยครับว่าเนื้อหาที่เรากำลังสื่อสารนะครับ เราสื่อสารทำให้คนอื่นเขารู้เรื่อง และเป็นสิ่งที่น่าสนใจหรือเปล่า เคล็ดลับมีนิดเดียวก็คือ เมื่อเราเห็นบริบทอะไรก็ตาม ข้อความอะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา ก่อนมื้ออาหารหรือหลังมื้ออาหารก็ตาม เราลองมาทบทวนว่าเราจะเล่าเรื่องราวสิ่งนี้ให้คนอื่นเขาเข้าใจในเรื่องราวที่เราต้องการสื่อสารอย่างไร ลองฝึกนะครับ ลองพูดลองเล่าเรื่องราวที่เรากำลังจะสื่อสารให้คนอื่นเขาฟังโดยวิธีการอัดคลิป เมื่อเราอัดคลิปเสร็จแล้ว เรามาดูเรามาทบทวนดีครับว่าสิ่งที่เราพูดและเราสื่อสารไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เราเองเกิดความรู้สึกอย่างไร น่าฟัง น่าประทับใจ น่าติดตามต่อ หรือว่าน่าเบื่อหน่าย หรือว่าฟังให้มันจบไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ลองดูนะครับว่าเราสามารถที่จะต่อยอดจากการที่เราเป็นคนพูดไม่เป็น คนพูดไม่เก่ง คนไม่กล้าสื่อสาร เบื้องต้นนะครับ ทุกคนฝึกจากวิธีเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับ ต่อยอดไปจนกระทั่งกลายเป็นนักพูด กลายเป็น MC กลายเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ลองฝึกฝนดูแล้วทุกคนจะกลายเป็นนักพูดมืออาชีพ ขอขอบคุณครับ